เงามรกตเหนือสยาม เสียงหวูดรถไฟขบวนแรกกรีดผ่านป่าลึกใกล้หมู่บ้านผาสิงห์ ดุจคมมีดกรีดลงบนผืนผ้าไหมโบราณ กลิ่นควันถ่านหินและเสียงเครื่องจักรกลแปลกหู คละคลุ้งป่าอาถรรพ์ที่เคยสงบเงียบ ชาวบ้านบางคนตื่นเต้นกับความศิวิไลซ์ที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างมองฟ้าหม่นด้วยแววตากังวลราวกับลางร้ายบางอย่างกำลังก่อตัว สิน ชายหนุ่มวัย 20 ผู้มีแววตาซื่อตรงแต่แฝงไว้ด้วยความคิด เขาเติบโตมากับยายจัน หมอตำแยผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรและคัมภีร์โบราณ สินรักป่าและสายน้ำดุจชีวิตตนเอง เวลาส่วนใหญ่เขามักอยู่ในป่ามากกว่าหมู่เพื่อนวัยเดียวกัน ศึกษาพืชพันธุ์และสัตว์ป่าราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเขา เขาอาจมีปานรูปใบไม้เล็กๆ หรือรอยสักโบราณที่ยายจันเคยบอกว่าเป็นเครื่องหมายติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่นาน ไข้ดำ โรคประหลาดก็เริ่มแพร่ระบาดไปทั่วผาสิงห์ ผู้คนอ่อนแรง ผิวหนังคล้ำราววิญญาณถูกดูดกลืน ยาสมุนไพรของยายจันไม่อาจยื้อชีวิตใครไว้ได้ น้อย เด็กสาวที่สินแอบผูกพันด้วยกำลังทรุดหนักลงทุกวัน ความสิ้นหวังกัดกินใจสิน ในค่ำคืนที่หมอกลงจัด หลวงพ่อเถื่อน พระธุดงค์ลึกลับปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าสิน ท่านยื่นคัมภีร์ใบลานเก่าคร่ำคร่าให้เล่มหนึ่ง พลางกล่าวเสียงแผ่ว ผืนป่ากำลังร่ำไห้ เมื่อมณีถูกปลุก ก็ถึงเวลาที่ลูกหลานจะต้องรับกรรม ท่านชี้ทางให้สินออกเดินทางสู่อาศรมลับในป่าลึก เพื่อค้นหาวิธีช่วยหมู่บ้าน สินผู้ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่เพราะคำพูดของหลวงพ่อและอาการของน้อยที่ทรุดหนัก ทำให้เขากัดฟันออกเดินทาง เส้นทางสู่ป่าลึกเต็มไปด้วยความยากลำบาก สินเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวและตำนานพื้นบ้านที่เคยได้ยินมาตลอดชีวิต ในที่สุด เขาก็มาถึงอาศรมลับ ที่นั่น แม่หมอบุหลัน หญิงชราผู้ทรงภูมิ แต่ก็ยังคงความงามของกาลเวลาได้รออยู่แล้ว นางมิได้ดูเหมือนแม่มดในนิทาน หากแต่เป็นสตรีผู้รอบรู้สมุนไพร ดาราศาสตร์ และธรณีวิทยาอย่างลึกซึ้ง แม่หมอบุหลันเผยว่า ไข้ดำเกิดจากการรบกวนมณีนาคาสมุทร แหล่งพลังศักดิ์สิทธิ์ใต้พิภพ ซึ่งถูกปลุกด้วยการก่อสร้างทางรถไฟและโรงงานขนาดใหญ่ใกล้เคียง โดยฝีมือของคุณหลวงเทพฤทธิ์ ข้าราชการผู้ทรงอิทธิพล ที่เชื่อมั่นในความก้าวหน้าเหนือสิ่งอื่นใด แม่หมอบุญหลันเห็นบางสิ่งในตัวศิลป์ไม่ใช่เพียงความกล้าหาญแต่เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่เชื่อมโยงกับธาตุธรรมชาติ นางบอกใบ้ถึงเชื้อสายหรือพรสวรรค์พิเศษที่ศิลป์ไม่เคยรู้มาก่อน ศิลป์ตัดสินใจรับภารกิจผสานพลังเพื่อระงับภัยพิบัติ เขาเริ่มเรียนรู้พิธีกรรมโบราณ การทำความเข้าใจธรรมชาติ และการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณแห่งพื้นป่า แม่หมอบุหลันสอนให้เขารู้จักฟังเสียงธรรมชาติ เข้าใจวัฏจักรของโลก และปรัชญาการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ศิลป์ออกเดินทางตามคำชี้แนะของแม่หมอบุหลัน เพื่อรวบรวมส่วนประกอบสำคัญสำหรับพิธีผสานพลัง ระหว่างทาง เขาพบร่องรอยการตัดไม้ทำลายป่าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นผลจากการขยายตัวของอุตสาหกรรมไม้ ภายใต้การดำเนินงานของขุนนางผู้ทรงอิทธิพล ศิลป์เริ่มตระหนักถึงความโลภของมนุษย์ที่กำลังทำลายสมดุลแห่งธรรมชาติ เขายังเห็นเกวียนวัวเทียมบรรทุกของหนัก และเรือแจวสัญจรในคลอง ควบคู่ไปกับการมาถึงของหัวรถไฟไอน้ำ ศิลป์ได้พบกับเสือเพิงนายพรานผู้เย้ยหยันความเชื่อโบราณ แต่เมื่อได้ประจักษ์กับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจากพิษของมณีนาคาสมุทร เขาก็จำต้องยอมรับและกลายเป็นพันธมิตรผู้แข็งแกร่ง เสือเพิงนำเสนออีกมุมมองหนึ่งของความเป็นลูกผู้ชายที่แข็งกร้าวแต่ซื่อตรง ระหว่างการเดินทาง ศิลป์ได้พบกับนางรำฟ้า หญิงสาวงดงามลึกลับ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยมนต์สะกด นางรำฟ้าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าโบราณที่กำลังจะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างโรงงาน เธอคือตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งความงามและความปรารถนา นางรำฟ้าดึงดูดศิลป์ด้วยเสน่ห์อันเร่าร้อน ผ่านสายตา การสัมผัสที่ไม่ได้จงใจ และบทสนทนาที่แฝงนัยยะถึงความลุ่มหลง เธอไม่ใช่แค่มนุษย์ แต่คือจิตวิญญาณแห่งผืนป่า หรือนางไม้ที่เฝ้ามณีนาคาสมุทรมานับพันปี เมื่อมณีถูกรบกวน เธอก็อ่อนแอลง และพยายามดึงดูดพลังของศิลป์เพื่อปกป้องมณีแห่งนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นบททดสอบคุณธรรมและยับยั้งชั่งใจของศิลป์ ศิลป์ค้นพบว่าคุณหลวงเทพฤทธิ์ไม่ได้เพียงเร่งรัดความเจริญ แต่เขากำลังใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมและการสำรวจธรณีวิทยาที่ได้ร่ำเรียนมาจากต่างประเทศ เพื่อค้นหาและควบคุมพลังงานจากมณีนาคาสมุทร คุณหลวงเทพฤทธิ์เชื่อว่านี่คือทางเดียวที่จะทำให้สยามทัดเทียมอารยประเทศ เขาคือตัวแทนของความก้าวหน้าแบบไม่ยั้งคิด และเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์เหนือสิ่งอื่นใด เขามีบ้านแบบตะวันตก มีเครื่องพิมพ์ดีดและกล้องถ่ายรูป แสดงถึงการรับอิทธิพลจากโลกตะวันตกในยุคนั้น สินและเสือเพลิงตามรอยไปถึงใจกลางปัญหา คือเหมืองแร่ขนาดใหญ่ ที่กำลังขุดเจาะลงไปใกล้แหล่งพลังงานมณีนาคาสมุทร เหมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยไอน้ำและเครื่องจักรที่ทำงานเสียงดังสะท้อนยุคอุตสาหกรรม แรงสั่นสะเทือนจากการขุดเจาะทำให้มณีนาคาสมุทรปั่นป่วน ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาด ไม่ใช่แค่ไข้ดำ แต่ยังรวมถึงพืชพันธุ์กลายพันธุ์ สัตว์ป่าดุร้าย และเงาประหลาดเคลื่อนไหวในยามค่ำคืน สินเผชิญหน้ากับคุณหลวงเทพฤทธิ์ แต่เขาไม่เชื่อเรื่องงมงายและขับไล่สินไป ณ จุดนี้ความปรารถนาของสินต่อนางรำฟ้าได้ถึงจุดที่เกือบทำให้เขาพลาดท่าในการทำภารกิจ เธอใช้เสน่ห์อันลึกล้ำของเธอทดสอบจิตใจเขา เป็นการต่อสู้ภายในที่ซับซ้อน ระหว่างหน้าที่และความต้องการส่วนตัว การระบาดของไข้ดำถึงขีดสุด วิญญาณของชาวบ้านอ่อนแรง คุณหลวงเทพฤทธิ์กำลังจะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ ดูดซับพลังงานจากมณีนาคาสมุทรมาใช้เป็นเชื้อเพลิง สินนำเสือเพลิงและส่วนประกอบพิธีกลับมาที่เหมืองเพื่อหยุดยั้งเขา การปะทะไม่ได้มีแค่การใช้กำลัง แต่เป็นการปะทะกันทางจิตวิญญาณและปรัชญา คุณหลวงเทพฤทธิ์ใช้อาวุธปืนยุคใหม่ ขณะที่สินใช้พลังที่เรียนรู้มาจากแม่หมอบุหลันในการควบคุมธาตุธรรมชาติ และพลังจากจิตวิญญาณของผืนป่า เสือเพลิงใช้ฝีมือการต่อสู้แบบดั้งเดิมเข้าช่วย ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เมื่อสินกำลังจะหยุดยั้งคุณหลวงเทพฤทธิ์ นางรำฟ้าปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอพยายามจะใช้พลังสุดท้ายของเธอ เพื่อป้องกันมณีด้วยวิธีที่อาจทำลายทั้งเหมืองและหมู่บ้าน สินต้องตัดสินใจเลือก จะยอมให้นางรำฟ้าทำลายทุกสิ่งเพื่อรักษามณี หรือจะหาทางออกที่รักษาสมดุลของทั้งสองโลก โดยการสละความปรารถนาส่วนตัวหรือความสุขของตนเอง เขาเลือกที่จะผสานพลังของตนเองเข้ากับมณีนาคาสมุทรและรับพลังบางส่วนของนางรำฟ้าเข้ามาในตัว เพื่อรักษาสมดุลและเยียวยาแผ่นดิน แทนที่จะทำลายล้าง การกระทำนี้เป็นการแสดงถึงความกล้าหาญ การเสียสละ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคุณธรรมของวีรบุรุษ คุณหลวงเทพฤทธิ์ผู้เห็นกับตาต้องประจักษ์ในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเพียงเรื่องงมงาย และจิตสำนึกของเขาก็ถูกสั่นสะเทือน หลังพิธี แผ่นดินที่เคยแห้งแล้งก็ชุ่มฉ่ำอีกครั้ง พืชพันธุ์กลับมาเขียวขจี โรคดำค่อยๆ หายไปจากหมู่บ้าน สินรู้สึกถึงพลังงานโบราณที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา นางรำฟ้าอาจจากไป เหลือไว้เพียงความทรงจำที่เย้ายวนและบทเรียนที่ไม่อาจลืมเลือน คุณหลวงเทพฤทธิ์ไม่กล้าที่จะขุดเจาะมณีนาคาสมุทรอีกต่อไป เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ และอาจหันมาสนใจการพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้น แม้ว่าวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้ายังคงดำเนินต่อไป แต่ผู้คนในหมู่บ้านผาสิงห์ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยความเคารพมากขึ้น สินไม่ได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้โด่งดัง แต่เป็นผู้รักษาสมดุล ผู้ที่เข้าใจทั้งโลกเก่าและโลกใหม่ได้เป็นอย่างดี เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายที่หมู่บ้านผาสิงห์ แต่แววตาของเขาลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความเข้าใจในโลกมากขึ้นกว่าเดิม เขามีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็น ด้วยพลังที่ไหลเวียนอยู่ในกาย เขาเป็นตัวเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคต เป็นกษัตริย์ที่เคยมีและจะเป็นในบริบทของสยาม เรื่องราวอาจจบลงด้วยภาพของรถไฟที่ยังคงวิ่งผ่านไป แต่ครั้งนี้มีต้นไม้เขียวขจีอยู่รอบด้าน และผู้คนในหมู่บ้านที่หันกลับมาปลูกป่าและรักษาแม่น้ำอย่างเคารพ แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างความก้าวหน้าและภูมิปัญญาโบราณ